ความสะดวกสบายในชีวิตมากขึ้น และก็มีการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน
สาม สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เข้าสู่การ kick off เปิดงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเปิดค่ายแหล่งเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมเกษตรและวิถีชีวิตใน
ของการอนุรักษ์เนี่ยมันจะเป็นการอนุรักษ์ที่ยั่งยืนได้ก็ต่อเมื่อมันจะต้องมีการวิจัยพัฒนาแล้วนำไปสู่การใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนอุดมศึกษา ที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆนะคะไม่ว่าอย่างในโคราชหรือว่าในอีสานล่างของเราเนี่ยก็จะมีมหาวิทยาลัยราชมงคล อีสานนะคะแล้วก็ราชภัฏสุรินทร์วันนี้เหมือนสร้างช่วยกันขับเคลื่อนงานนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามในเรื่องของการอนุรักษ์ตรงนี้ค่ะเราเน้นไปเรื่องของการอนุรักษ์เพื่อพัฒนา ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะ พัฒนาเราต้องมองเห็นในเชิงกายภาพแต่ที่สำคัญที่สุดคือเราจะต้องเข้าใจในระดับโมเลกุลของความเป็นเทคโนโลยีของความเป็นวิศวะต่างๆแล้วได้มีโอกาสสัมผัสได้ลองทำได้เห็น เขาก็จะเข้าใจเขาจะสนุกนะคะที่จะให้เด็กๆเข้ามาศึกษาเรื่องราวของ พืชชนิดต่างๆพืชทางวิทยาศาสตร์นะคะกิจกรรมที่หลากหลายออกแบบและก็ปรับแต่งได้ซึ่งก็แปลว่าคุณครูบอกว่าอยากได้แบบนี้